สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับโตโยต้าธนบุรียูสคาร์นะครับ วันนี้มาพบกันในคลิปสั้นๆนะครับ จะถ่ายมาให้ดูนะครับ ขั้นตอนการรับรถนะครับ หรือว่าการส่งมอบรถยนต์นะครับ พวกนี้นะครับที่จอดอยู่นะครับ จะเป็นรถที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดผ่านหมดแล้วนะครับเหลือแค่รอลูกค้ามารับรถ อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปเลยนะครับ ว่าขั้นตอนการที่เราจะปล่อยรถลูกค้าเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับคร่าวๆคันนี้จบสดไปนะครับรถตู้ คอมพิวเตอร์นะครับใหม่ๆนะครับคันนี้จบสดนะครับของมูลนิธิเด็กสงเคราะห์นะครับ พัทยานะครับคันนี้ ไล่มานะครับพวกนี้นะครับ Vios นะครับผ่อน 6-7 พันนะครับคันนี้ลูกค้าใช้เงินรถอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท ตัวนี้จัดได้เลยนะครับสบายมากรอแค่ลูกค้ามารับรถอย่างเดียวนะครับรถอันนี้ทำเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวลองดู รอบๆนะครับ เงานะครับ เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนลายให้ใหม่หมดนะครับ ขัดเคลือบคงสงสีให้หมดนะครับ คันนี้นะครับ Camry 2.0G คันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าใช้เงินของรถอยู่ คันลูกค้าดาวเยอะหน่อยครับ ดาว200,000นะครับเขาจะได้ผ่อนน้อยๆ ขัดเคลือบสีให้หมดนะครับ ทำด้านหน้าด้านหลังใหม่ทั้งคันนะครับ ประมาณนี้ คันนี้นะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับประมาณวันศุกร์ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นยาริสปี 15ตัวท็อปนะครับอันนี้กำลังขัดสีเก็บ นะครับคันนี้อาชีพค้าขายนะครับ ตลาดนัดใช้เงินรถอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับ ได้อย่างนี้ไปใช้เลย รถใหม่นะครับ ทุกจุด ขั้นตอนนะครับขัดสี อันนี้อยู่ระหว่างการขัดสี นะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่คือรถที่รอปล่อยนะครับ4คัน นะครับ4คันลูกค้ารับภายในอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทยอย ถ่ายรูปส่งมอบให้ดูทุกคันทุกคันนะครับ ว่าลูกค้ารับ จริงนะครับ ใช้เงินรถอยู่ประมาณ 20,000 30,000 ทั้งนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าใครที่มีเครดิตอยากใช้เงินรถน้อยก็ทักเข้ามานะครับ จัดได้นะครับ จัดได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้4คัน นะครับ จะมาโชว์ประมาณนี้นะครับ วันนี้ขั้นตอนการส่งมอบรถนะครับหรือว่ารถที่รออยู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ